เกมเริ่มเป็นทรูแบงคอกชุดแดงบุกจากขวาไปซ้ายไฟขึ้นเกมก่อนแล้วครับ อ่าก็เป็นรุ่งรัตน์เปิดมาเปิดเข้ามากลางได้โขกนี่ก็ ของเอเวอร์ตันนะตรงตัวสลานนท์แหละครับวีระเทพช่องนี้ปกเกล้าโดนบล็อกไม่ได้อ่าครับทีนี้โอกาสทองทางฝั่งบีจีโดยลานิวล็อกในซ้ายเป็นซ้ายมุมมันติบให้ตัวสองอย่างกฤษดาบรรจงนี่โดนโคนเสาตัวโอ้โห
ไหลกลับมา ปฏิวัติไปไม่ถึงแล้วนะครับโอ้โห
ของบอลสับแล้วบรรจงบรรจงมาทางเสาสองนี่โอ้โหมูเซน จังหวะขึ้นแล้วกดไม่ลงครับ มองข้างในแล้วซัดซัดไกลเลยครับ สลานนท์ว่า ปัดทิ้งได้ทันเตะมุมของทรูแบงคอกแล้วครับ ลานิวอีกสารมาโชว์เปลี่ยนทางลูกนี้โดนโคนเสาครับโอ้โห
กูกองหน้าประสานงานกันนะครับรานิวปาดมาแล้วปฏิวัติ
จากขึ้นเกมของเจ้าถิ่นนะครับทะลุช่องมาอีกสารอีกสารโยกโยกแล้วแล้วสายตรงนี้โอ้โหหายเลยครับหนึ่งศูนย์เยี่ยบีจีดูขึ้นนำ
สุดสวยครับและเฉียบขาดครับโอ้โห ได้เล็งน้อยที่สุดแล้วนะครับ แต่งออกนอกครับ เอเวอร์ตันไประวังมุดในมากไปหน่อยจริงๆมีสุพรรณร่างกายเพิ่งกลับมาพร้อมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้โหแล้ววันนี้ อิกซานฟานดี้อามัดครับประตูแรกในฤดูกาลนี้ของเขามาถูกที่ถูกเวลานะครับ